ครับซองนี้ครับผม ปึ๊บวิ่งตรงมาให้เราตรงกับโลโก้ชะลอแล้วดึงออก ดึงมาสิครับหมุนมาหมุนมาแล้ว ดูครับฝั่งนู้นเห็นป้ายทะเบียนหรือยัง เห็นแล้วคืนหนึ่งรอบสองรอบ ใส่เกียร์ถอยหลัง ถอยมาตรงๆนะครับไม่มีกล้องมองหลังดูกระจกมองข้างครับ ที่เปิดประตูใกล้จะถึงไฟหน้าด้านในหมุนรอ พอถึงปุ๊บ แล้วหมุนให้หมดหมุนหมุนมาหมุนมาหมุนมาหมุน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 ซองอยู่ฝั่งไหนครับ
ต้องอยู่ฝั่งขวา
ซองอยู่ฝั่งขวาหมุนขวาครับหมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนเลยมาแล้ว หมุนให้หมด ฝั่งซ้ายครับ เบรกครับ เห็นไหม เห็นไฟหน้าเห็นกระจังหน้าใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เห็นล้อแม็กใช่ไหม
ไม่เห็นแล้วไหม
เบียดนอกซองครับคือล้อตรงครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ หมุนไปฝั่งไหนครับ ฮะหมุนให้หมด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  เดินหน้ามาให้รถเฉครับ
โอเค
เดินหน้ามาเดินหน้ามาให้เราเห็น เห็นแล้ว
โอเค
เบรกครับเบรก
เบรก
หนึ่งรอบสองรอบ ใส่เกียร์ถอยหลัง
สองรอบ
ซองอยู่ฝั่งไหน
ต้องอยู่ฝั่งขวาค่ะ
ถอยมาครับใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาก่อนถอยมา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 ครับให้รถเข้ามาในซองก่อนถอยมาแล้วหมุนครับ รถไหลครับรถต้องไหลครับรถต้องไหลครับ รถไหลมาครับผมดูขวาครับเบียดไหม
ไม่เบียด
มาดูซ้ายเห็นประตูยัง
เห็นประตูค่ะเห็นล้อแม็ก
เห็นแล้วไหลมาเลยครับรอรถตั้งตรงครับ อย่าเพิ่งคืนครับค้างไว้ก่อน ตรงหรือยังครับ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงละคืนหนึ่งรอบสองรอบถามมาตรงครับ ไหลมาตรงครับ หยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อกระจกตรงกัน
ไหลมาครับ ตรงหรือยังครับเบรกชะลอเบรก
โอเค
เบียดไหมครับ ต้องเอากระจกลง
<laughs>
เบียดไหม ขวา
ไม่เบียด
ซ้าย
เป๊ะ
โอเค เยี่ยมครับผมทีนี้ เราจะเลี้ยวออกจากซองครับ ใส่เกียร์ดี ไหลตรงๆมาก่อนเปิดไฟเลี้ยวขวา ดูซ้ายมีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีรอกระจกมองข้างเลยนะรถไหลมาครับไหลมาเลยหรือยัง
เลย
เลยแล้วหมุนครับ หมุนปุ๊บดูกระจกมองข้างท้ายรถเบียดไหม
ไม่เบียด
ไม่เบียดกลับไปมองด้านหน้าครับและทยอยคืนครับคืนและตรงไปครับ
ตรงไปเลย
โอเค ไปทีนี้ ถอยเข้าซองได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันกลับบ้านไหม
กลับบ้านค่ะ
หรือจะเอาอีกรอบหนึ่ง
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านครับอ่ะ
มั่นใจ
เลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม ชะลอตรงนี้ครับเบรกฮะจะเลยทุกทีเลย ที่ทำงานตัวเองจริงปะเนี่ย
<laughs> ที่ทำงาน
ทยอยคืนคืน
อยู่ชั้นจี
ไหลมานะครับไหลมา ไหลมา หมุนฟืบโอเค
โอ้เราจะเลี้ยวหาตรงนี้
ไปตรงไปครับทีนี้เราจะวนลงแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าวนลงท้ายอยู่ที่ไหนครับ
เบรกค่ะ
โอเคไป ไปได้เลย
ไปที่เบรก
วิ่งนิ่งๆไปได้เลย
ดูเหมือนที่ทำงานปีกมัน
<laughs> ไหลมาเรื่อยๆครับ
เนี่ยชั้นจี
ที่ทำงานชั้นจีนะจ๊ะ ชะลอไหลมานิดๆหมุนมา ฟืบ อ่าฮะใช่เบรกแต่ไม่ต้องสุดเบรกให้มันไหลมาแล้วหมุน ปล่อยเบรก อ่าฮะ คืนฟืบ ไหลมาอย่าเพิ่งเบรกไหลมาหมุนมา ให้หน้าคว่ำลงก่อนครับเบรกเบาๆ ใช่เบรกจะให้ไหลเบรกแบบให้มันไหลอะไหลมา แล้วปล่อยสวยแบบนี้เลยและคืนปล่อยให้มันไหลมาปล่อยให้มันไหลมาปล่อยให้มันไหลมาโค้งมาเลยโค้งมาพอหน้าทิ่มลงแล้วค่อยแตะเบรกประมาณ 20% แล้วให้มันไหลมาปล่อยเบรกให้มันไหลมาคืนมาด้วยคืนมาด้วยแล้วเตรียมตัวดึงใหม่ หมุนมาใหม่หมุนมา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 คืนไหลมาไหลมา โค้งมาหมุนมา โค้งมาหมุนมา และคืน อ่าฮะ ปึ๊บ แล้วหมุน อือฮึ สวย เยี่ยมโค้งมาหมุนมา หมุนมาอือฮึ เบรกนิดเดียวให้มันไหลอ่าฮะใช่ ดึงมาใหม่สวยเยี่ยมครับคืนอ่าฮะ รอดึงปึ๊บ ปล่อยเบรกให้มัน เนี่ยพอหน้าทิ่มลงเนี่ยค่อยเบรกเบาๆใช่ ใช่ปล่อยเบรกปล่อยเบรกให้มันเวลาลงมามันจะได้มีแรงส่งอ่าฮะเยี่ยม นั่นแหละ ปึ๊บโอเคลงไปครับเราจะออกซ้ายนะครับ คืนปึ๊บไหลมา ไหลมาเตรียมตัวที่จะดึงซ้าย ดึงมาหมุนมาดึงมาหมุนมา โค้งมา ทีนี้นะครับเราจะออกปากซอยนะครับออกมาจากห้างตรงนี้รถจะชุม รถจะเยอะคนข้ามถนนเยอะมอเตอร์ไซค์เยอะสองแถวเยอะรถวิ่งบนถนนเยอะนะครับเอาทีละ step ให้คนข้ามถนนไปก่อน แล้วจี้มาช้าๆครับจี้มาเนียนๆช้าๆครับ จี้มาเข้ามาจี้ปากทางนะครับไหลมา เขาจะมีกรวยกั้นไว้ให้เรานะครับแล้วก็หมุนตามทางมาเลยครับหมุนมาดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ มาปึ๊บโอเควิ่งตรงมาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับค้างไว้จี้มาช้าๆครับ จี้มาช้าๆ ชะลอชะลอชะลอ ถ้ามีคันมาตีเสมอเราเราต้องต่อท้ายเขาครับเบรกครับถ้าใครมาตีเสมอเราเราต้องต่อท้ายเขาครับคันนี้มาตีเสมอเราไหม
มือค่ะ
ดังนั้นเราต้องต่อท้ายเขาใช่ไหม ไหลมาครับไหลมาแล้วค่อยต่อท้ายเขาเหยียบแบบนี้ครับระวังเบรกครับเบรกเบรกเบรก ไหลมาก่อน ทำแบบนี้ครับผม หน้าห้างอย่าเพิ่งเติมคันเร่งอย่าเพิ่งอะไรเพราะมีคนข้ามถนนเผื่อเขาเบรกเราจะได้เบรกทันเปิดไฟเลี้ยวขวาครับออกขวาได้ไหม หลังคันนี้ครับได้ไหมหลังคันนี้นะ วิ่งตรงๆนิ่งๆมาก่อนตรงๆนิ่งๆมาก่อนเขาตีเสมอขึ้นมาต่อท้ายครับจี้ตามท้ายเข้ามาดึงเข้ามาตามท้ายเข้ามาใช่ใช่เยี่ยมครับผมแล้วตั้งรถให้ตรงกับถนนวิ่งตรงไปเลยครับผมโอ้โหสุดยอดมากกลับบ้านกัน
กลับบ้าน <laughs> ดุดันมากแต่ก็ผ่านมาได้
เยี่ยมครับ ทีนี้ด้านนู้นเราต้องเข้าเลนขวาสุดนะครับตรงมาก่อนนะครับ ไล่ตรงมาก่อนไล่ตรงมาก่อน ชะลอเบาๆมอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟเลี้ยวพอพ้นแล้วปุ๊บเราก็ไป มีคนเดินด้านหน้าฝั่งขวาเข้าข้ามถนนไหมดูอาการถ้าเขาข้ามให้เขาข้ามไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวขวา ไหลมาจี้มาชิดมา ดูกระจกมองข้างมีมอเตอร์ไซค์เบียดไหมถ้าไม่มีก็ไหลมาชิดมาดึงเข้าขวาสิครับ ดึงเข้าขวามา ใช่ ตามมารอ99 99โอเคสวยคราวนี้ก็ไหลตามครับ ไหลตามเลย ไหลตามไป ไหลตามไป เราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับไป ตามไปตามไปตามไป ตามไปครับตามไปครับ นักเรียนยังเกรงอยู่นะไม่กล้า ยังเกรงอยู่อ่ะ
เก่งอยู่ค่ะ
โค้งตามทางไปนะ ใช่ ใช่ เยี่ยม
ไปเลย
นะครับแต่ก่อนนี้คือมาไม่เติมคันเร่งนะไหลมาช้าๆเรื่อยๆเขาบีบแต่ไล่กันเรื่อยๆ <laughs> ไม่เติมเครื่องไม่กล้าเติมคันเร่งนะครับตอนนี้กล้าเติมแล้วนะครับโค้งมาปุ๊บ เติมและคืนจำได้ไหม
เติมไหม
เติมและคืนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเลี้ยวซอยเข้าบ้านกันครับ มาครับทีนี้เราจะเลี้ยวเข้าบ้านกันนะครับผม เป็นจุดที่นักเรียนกลัว ไม่กล้าทำและไม่คิดว่าจะทำได้นะครับวันนี้ทำได้แล้วนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าบ้านกัน ซอยค่อนข้างแคบ ซอยค่อนข้างแคบ บาง มีมอเตอร์ไซค์จอดหน้าปากซอยด้วยถ้าเช้าๆนี่มีรถเยอะๆอย่างนี้อันตรายกลัวมากครับชิดขวามานิดๆชิดมาหน่อยๆ ฮะใกล้ชิดๆใกล้นิดๆชิดๆมาหน่อยๆนะครับ ปึ๊บ ซอยด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โตโก้ใช่ไหมโตโก้
โตโก
โอโตโก้อ่ะ ไหลมานิ่งๆก่อนนะ จะโงกดูฝั่งขวาฝั่งนู้นมีรถมาไหมไว้รอ เราจะได้รู้ว่ามีรถมากี่คันมีรถมาเยอะไหม
เอาคุณเมาเลย
เราต้องอาศัยการจี้นะถ้าไม่จี้ก็ไม่ได้ไป ไม่ต้องข้ามเส้นไปนะเส้นสีเหลืองๆนี้ไม่ต้องข้ามไปนะ
ค่ะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ว่างอยู่แต่ว่าไปไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหลตามไหลตาม ไหลตาม ไหลตามทีนี้จี้มาช้าๆครับดึงออกขวามาช้าๆครับดึงออกขวามาช้าๆครับ ระวังรถฝั่งนู้นนะครับ แล้วรอดูนะมีมากี่คันคันไหนเป็นคันสุดท้ายนะครับรอดูหลังกระบะหลังคันดำ
จ้า จ้า
หลังคันดำมีตามซีวิกมาคันนี้ก็รอครับจะ พอถึงหน้ารถปุ๊บอย่าไหลเพราะมันจะเลยแล้วจะหมุนไม่ทัน หมุนมาให้หมดครับหมุนพวงมาลัยรอครับหมุนขวาให้หมดครับหมุนให้หมดรอครับ หมุนมาครับปล่อยเบรกมาครับปล่อยเบรกมาครับปล่อยเบรกมาครับไหลมาหลังมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ ได้ครับเนี่ยหลังเขาพี่แล้วเตรียมตัวคืนไหลมาครับ ไหลมานิ่งๆคืนมาคืนมาตั้งรถให้ตรงกับถนนเยี่ยมครับใช่ นะครับล็อกพวงมาลัยไว้ใช่ครับแล้วพอรถตั้งตรงแล้ว ดึงคืนนิดนึงเยี่ยมครับทีนี้เราจะเลี้ยวเข้าบ้านไปครับ ชิดซ้ายไว้ก่อนนะจะเลี้ยวเข้าขวาใช่ไหม
ค่ะ
ชิดซ้ายไว้ครับ ไหลมานิ่งๆครับตรงมานิ่งๆครับดึง ชิดเกินไปครับเตรียมตัวนะ
ค่ะ
เลยตู้เขียวแล้วหมุนมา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  คืน ไหลมานิ่งๆนิ่งๆนิ่ง ชิดขวาไว้ ชะลอเบาๆ กระจกมองข้างเลยมาหมุนครับหมุนเบรกช้าๆเบรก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 หมุนให้หมดหมุนให้หมด
เต็มเลยได้ไหม
เบรกครับไม่พ้นครับเบรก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 ไม่พ้นครับไม่พ้นคือล้อตรง หนึ่งรอบสองรอบถอยมาตรงๆใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาตรงๆดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปเบียดอะไรไหม
ไม่
ไหลมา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 อีกหน่อยไหลมาอีกหน่อยโอเคพอเบรก เบรกครับ เดินหน้าไปหมุนซ้ายมาเดินหน้าไป หมุนมาหมุนมา หมุนมาให้หมดสิครับ พอครับเบรกครับอยู่รถครับ จริงๆถ้าตรงไป เข้าได้เรียบร้อยแล้วนะรถตรงเรียบร้อยนะเนี่ยถ้าวิ่งตรงมาแต่ว่ามันมีตรงนี้ครับมันมี ไหลมาครับไหลมาไหลมาครับ อย่าเพิ่งคืนไหลมาก่อนไหลมาทยอยคืนจับความรู้สึกให้เราขนานไปกับซอง คืนมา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  นิ่งๆมาขนานมาเบรกครับเบรก อีกนิดนึงครับพอเรียบร้อยครับ เยี่ยม ครับผมโอเค นะครับ คลิปนี้พานักเรียน ขับรถออกจากบ้านไปที่ทำงานไปถอยเข้าซองซ้อมกันแต่เช้านะครับเคสนี้ทำได้แล้วดีใจมากๆครับแล้วก็ นักเรียนชอบว่าตัวเองปึกนะครับ จริงๆไม่ปึกนะนักเรียนหัวไวมากเรียนวันเดียวเคสนี้เรียนวันเดียวนะครับผมนักเรียนมีพื้นฐานมาประมาณหนึ่งแต่ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยผมมาปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ชอบไหมครูสอน
ชอบมากค่ะน้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลนะครับ แค่
แก้มบุ๋ม
5 ดาวให้คะแนนครูกี่ดาว
5 บวก
ฮะ
5 บวก
5 บวก ให้ 5 บวกเลยสุดยอดมากครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางทำได้จริงๆ ไม่ได้โม้ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ
หัวฟูเลยค่ะ
หัวฟูเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะครับ เพื่อนๆมาดู ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดได้กันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย